มิสตี คุณจะต้องไม่เป็นอะไรนะ มิสตี หมอกำลังจะมาที่นี่ หมอจะทำอะไรได้ล่ะ นี่มันคือมนต์ดำ คุณไม่เห็นหรือยังไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เฮ้ยนี่ฟังนะ ถ้าจันทริมายังอยู่ที่นี่ผมจะไม่ขึ้นแสดงอีก เฮ้ยพูดอะไรไร้สาระไม่เห็นหรือไง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจันทริมาเป็นคนร้อยมาลัยนั่น ส่วนคุณ อิจฉาที่เธอได้เล่นแทนคุณคุณถึงได้ทำการสาปแช่ง
ฮะ
สาปแช่งผ่านพวงมาลัยพวงนั้น คุณทำลายการแสดงครั้งนี้เพราะตัวคุณเนี่ยไม่ได้เล่น
อะไรนะ ฉันพยายามอย่างหนักเพื่อให้คณะประสบความสำเร็จนะ ฉันมีชีวิตเพื่อการแสดง ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ ฉันจะทำแบบนั้นไปทำไมกัน
คุณทำก็เพื่อให้ดูสาวไปตลอดกาล คุณใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำ คุณทำแบบนี้ก็เพื่อให้มนต์ดำได้ผล ตอนแรกน่ะ คุณพุ่งเป้าไปที่ปาโทและตอนนี้ก็เป็นมิสตี
รู้อะไรไหมคุณเสียสติไปแล้ว
พี่จันทริมา พี่จันทริมา
เห็นหรือยัง
พี่จันทริมา พี่จันทริมาหายไปไหนนะ ผมเป็นห่วงพี่จันทริมามาก ผมตามหาเธอไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนในหมู่บ้านยังตื่นอยู่ทุกคนกลัวเกินกว่าที่จะหลับ ผมตามหาพี่จันทริมาจนเกือบสุดเขตของหมู่บ้าน ผมเห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังที่ใดที่หนึ่ง ผมจึงรีบตามพวกเขาไป
คือมันมีบางอย่างกำลังถูกเผาอยู่ที่เชิงตะกอน
อ๋อรีบไปดูกันเถอะ
มาเร็ว
ไป
นั่นใคร
นั่นมันจันทริมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
จริงด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เธอยังอยู่ตรงนั้นอ่ะ ตอนนี้เธอหายไปไหนแล้ว ไปดูกันเถอะ
ไป หายไปได้ยังไง
เฮ้ย
นี่คงเป็นสาเหตุที่จุดไฟบูชาพระแม่ไม่ติดนะ ผู้ใหญ่
อืม
เราต้องไล่คณะละครชาตราไปจากหมู่บ้านโดยเร็วที่สุดแล้วนะ
โกเมธใจเย็นๆหน่อยสิ คุณควรควบคุมอารมณ์หน่อยนะ
เฮ้ยตั้งแต่พวกเขามาถึงที่นี่ก็มีแต่เรื่องร้ายๆ ผมต้องทำอะไรสักอย่างนะ ไม่ว่ายังไงคณะละครชาตราจะต้องไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุด
อ๋อสวัสดีครับผู้ใหญ่
อ่าหวัดดีหวัดดี
ผู้ใหญ่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมอยากคุยกับจันทริมาเป็นการส่วนตัวเนอะ
อ๋อได้สิครับเออเชิญเลยครับเชิญ
อืม
คุณราหุล เดี๋ยวฉันมา เชิญค่ะ เดบู
อ๋อตามมาครับ เชิญนั่งครับ
ตัวคุณจะไม่ปลอดภัยถ้าคุณยังอยู่ที่หมู่บ้านนี้ ทุกคนในหมู่บ้านกลัวมากเมื่อเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนขึ้น พวกเขาคิดว่าคณะละครชาตราจะต้องรับผิดชอบในเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านนี้
เอาน้ำนี่ไปให้เขา
ผมเหรอ
ใช่เธอ
เออเออ
ไม่ต้องห่วงนะคะผู้ใหญ่ ฉันเคยเจอกับเรื่องแบบนี้มาเยอะแล้ว ฉันจัดการได้
ผมขอแนะนำว่า คืนนี้คุณไม่ควรทำการแสดง พวกชาวบ้านนะกำลังโกรธแค้น
คุณกับชาวบ้านไร้การศึกษามีสิทธิ์อะไร ถึงได้มาบอกไม่ให้ฉันแสดงน่ะ คืนนี้ฉันมีสิทธิ์ที่จะแสดงเหมือนเดิม หยุดเราให้ได้สิ ถ้าคุณทำได้ ไปได้แล้ว
ผมเพียงแค่อยากให้คุณและทุกคนในคณะปลอดภัย แล้วแต่คุณละกันนะ
ฉันบอกให้ไปไงล่ะ
สั่ง
ผู้ใหญ่เป็นอะไรอ่ะ ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่เกิดอะไรขึ้นครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ครับ
เป็นอะไรผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ครับเป็นอะไรผู้ใหญ่ เราจะไม่ยอมให้แม่มดอยู่ในหมู่บ้านของเราแล้ว
ไปพ้นจากที่นี่เลย
ใช่ใช่ที่นี่กำลังถูกสาป
ใช่ไปพ้นจากที่นี่เลยออกไปซะ
ไปพ้น
ไป
ไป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 จากหมู่บ้านเราซะไปไป
ออกไปซะ
อะไรกัน
ออกไปเลย
อยู่ในความสงบและอยู่ในความสงบ
เงียบๆหน่อย
จันทริมา รีบไปจากที่นี่กันเถอะ ทุกคนที่นี่เป็นบ้าไปหมดแล้ว เร็วเข้ารีบไปเร็ว
ไปพ้นเลย
พ้น
ออกไปเลย
การแสดงกำลังจะเริ่มแล้วนะอยู่ในความสงบด้วย
ออก
ไปนะบอกให้อยู่ในความสงบไง
เราไม่อยากดู
เงียบๆหน่อย
ไปพ้นไปพ้นเราไม่ดู
ไล่ไม่ไป
เราไม่ดูหรอก
ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่มด
จัดการเธอเลยจัดการเลย
เครื่องไปเลย
จัดการเธอซะไปพ้นไปพ้นแม่มดน่ะ
ความสงบ
ความสงบนั่งลงนั่งลง
จัดการเลย
ที่นี่ไม่ต้องการแม่มด
ไปให้
ไปไปพ้นไปพ้น
เลย ไป
เราไม่ต้องการแม่มด
เราไม่อยากดูการแสดงของ
นั่งลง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 เดี๋ยวนี้
พวกแกทุกคนต้องตาย
ไงนะ
พวกแกต้องตายอย่างสยดสยอง
พวกเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ให้มามาดู
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ยนั่งแถวหน้าด้วย
โอ้ย เป็นแม่มดจริงๆด้วย
อยู่ในความสงบด้วย
อย่าแล้วอย่าแล้ว เป็นอะไรกันเนี่ย ไม่ได้แกล้ง การเจ็บปวดแบบนี้ไม่ได้แกล้งแน่นอน ไม่รู้ จะช่วยยังไงเนี่ย โอ้ยอย่าแล้วอย่าแล้ว จะทำยังไง
มาดิมาดิมา ลุกขึ้นมาเร็ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันอะไรกัน
ดูคนนี้หน่อยดูคนนี้หน่อย ไปกันเถอะเร็วเข้าไม่งั้นพวกนี้ฆ่าเราแน่เร็วเข้าไปเร็ว
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะฉัน ฉันไม่รู้เลยว่าเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้ยังไง พระเป็นเจ้าโปรดอภัยให้ลูกด้วยเถอะ
<laughs> แม้แต่พระเป็นเจ้าก็ไม่มีทางให้อภัยเธอหรอก
นั่นเป็นเหตุผล ที่เธอต้องรับบาปคนเดียว จันทริมา คณะละครนี้คือชีวิตของเธอ เสียงปรบมือของผู้ชมทำให้เธอมีความสุข แต่ว่าวันนี้ ผู้ชมพวกนั้น อยากทำลายคณะของเธอ วันนี้เธอจะได้รู้ว่า ความรู้สึกที่ต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปมันมีความรู้สึกยังไง
คุณ คุณเป็นใครเหรอ
ฉันก็คือ คนที่เธอทำให้ครอบครัว ต้องล่มสลาย วันนี้ถึงคราวที่ฉันจะเอาคืนเธอเอาครอบครัวไปจากฉัน วันนี้ฉันจะทำลายคณะเธอ ฉันคือ พี่ชายของอีชานดัช ทารักดัช
พี่ครับ ผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีจันทริมา
อีชานทำไมนายถึงได้คลั่งไคล้นักแสดงชั้นต่ำนัก
พอแล้วครับ ถ้าหากว่าพี่ยังพูดถึงจันทริมาในทางไม่ดีอีกแล้วก็ ผมจะไม่คิดว่าพี่น่ะเป็นพี่ของผมอีกต่อไป
ทุย นายคิดจะทำอะไร จะทำอะไร ฟังนะ ถ้าแกไปแล้วก็จะได้กลับมาที่นี่อีก แกได้ตายไปจากชีวิตของฉันแล้ว ฉันคือคนที่สนับสนุนเงินทุนให้คณะละครของเธอ ฉันคือผู้บริจาคนิรนาม ราหุลมาเป็นผู้จัดการให้กับเธอเพราะเขาจะต้องช่วยฉันในการแก้แค้นเธอ ฉันคือผู้บริจาคนิรนาม ราหุลมาเป็นผู้จัดการให้กับเธอเพราะเขาจะต้องช่วยฉันในการแก้แค้นเธอ ราหุลใช้ตุ๊กตาบูดูตัวนั้น ควบคุมจิตใจของเธอ เมื่อเธออยู่ภายใต้การควบคุมเธอจึงทำเรื่องร้ายๆพวกนั้น แล้วเข้า ส่งตัวเธอให้กับชาวบ้านเถอะ
อืม
พวกเขากำลังไล่ล่าเธออยู่ มานี่
ไปก่อนสิไป
ไม่นะ
เร็วๆ
ไปสิไป
ไม่
ไป
เราเข้าไป
ตามหาเธอให้ทั่วเลย
เราต้องการตัวจันทริมา
หาให้ทั่วเธอต้องซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ออกมา
ออกมาสิจันทริมา
ออกมาจันทริมา
ปล่อยฉันไปเถอะฉันฉันไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่ฟังนะฉันรักอิชานจริงๆฉัน ฉันทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยชีวิตเขาแล้วนะ
อ๋องั้นเหรอ
เพราะเหตุผลนั้นฉันถึงได้ทำการแสดงเพื่อที่จะได้เงินมาฉันทำการแสดงทั้งกลางวันและกลางคืนแต่ว่าฉันฉันช่วยเขาไม่ได้ปล่อยฉันไปเถอะฉันขอร้องละอ้า อ้าไม่ ไม่ได้โปรด อ้า ปล่อยฉันไปเถอะได้โปรด
เธอจะต้องตาย
อ้า
เร็วช่วยกันหาดูให้ทั่วๆนะ
แล้ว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 
หาดูให้ทั่วนะเร็วเข้าช่วยกันหาเร็ว
เร็ว
เอาแล้วเข้าแล้วแล้ว
ไม่นะปล่อยฉันเถอะปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปเถอะ
ช่วยกันเร็ว
ปล่อยฉันไปเถอะ
จะให้ฉันปล่อยเธอได้ยังไง เธอทำลายครอบครัวของฉัน
ไม่
เธอขโมยน้องชายของฉันไป
ไม่
เข้าใจหรือยัง เข้าใจความรู้สึกฉันหรือยัง
หาดูแล้วหาให้เจอ
ช่วยกันหาให้ทั่วแล้ว
เร็วมาช่วยกันเร็ว
เฮ้ยตรงนั้นนะอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นตรงนั้น
เร็วเร็ว
อ่านั่นไง พวกชาวบ้านมานั่นแล้ว
ใช่
ปล่อยฉันไปเถอะ
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
หยุดนะ
หยุดนะ
หยุดสิ
หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยหยุด
หยุดสิ
บอกให้หยุดไง
ท่องไว้
เดโบหยุดนะ
หาดูสิอยู่ที่ไหน เอ๊ะเธออยู่นั่นนะ
โอ้
แล้วเขาช่วยจับเขาไว้เรา
เร็วจับ
เร็ว
จับไว้
ไม่
จับไว้จับไว้
อย่าให้หนีไปได้นะ
ล้อมไว้ล้อมไว้
ไม่
ล้อมเขาไว้เรา
ล้อมไว้จับไว้เลย
จับเธอไว้ให้ได้นะ
ไปเถอะ
ใช่
เดบูหยุดนะเดบู หยุดสิเดบู เดบู
พี่จันทริมา
หยุดนะ
แล้วเข้าจับเขาไว้อ้าวโอ้โหเร็วมากเลยจับเขาไว้ได้เร็ว
เดบูเดี๋ยว เดบู
อย่าอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
แม่มดต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
ฉันไม่ได้ทำอะไร
ไอ้
เธอสาปแช่งชาวบ้านทุกคนเธอทำให้ทุกคนกลัว
เลยนะ
ฆ่าแม่มดนี่ซะ
ฆ่า
อย่า
ใช่
เธอซะ
ฆ่าฉันเลย
ฆ่าเลย
ทำแบบนี้ทำไมใครให้เธอทำแบบนี้
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
หยุดนะ
หยุดนะเดบูหยุด
หยุด
ฆ่าเธอซะฆ่าเธอ
ฆ่าเธอซะ
ฆ่าเลยเธอเป็น
ใช่
เธอเป็นแม่มด
แม่มดฆ่า
เธอต้องตาย
ฆ่าเธอซะฆ่า
ฆ่าเดี๋ยวนี้เลย
เธอสมควรตายแล้ว
เธอต้องตาย ใช่แม่มดสมควร
ไม่
ฆ่าให้ตาย
ตายฆ่าแม่มด
ตาย
อย่าอย่าฆ่าฉัน
ซะ ฮะ
พี่จันทริมาเป็นผู้บริสุทธิ์
เออคือโอ้ย
คนที่ทำร้ายชาวบ้านทุกคน คือพวกเขา
อ่ะเฮ้ย
อ่ะอุ้ย
อ้าว
พูดจาไร้สาระเอาเครื่องรางของฉันคืนมาเอาคืนมา
เฮ้ยเดี๋ยวในมือคุณน่ะมันคืออะไรกันนะฮะ
เออคือคือคือว่ามันมันมันคือ
ฮะ
มันก็แค่ลูกประคำสำหรับใช้ในการสวดอ้อนวอน
ไหนดูสิ เฮ้ย นี่มันตุ๊กตาวูดูนี่
โอ้
นี่ก็ใช้มนต์ดำกับคนในหมู่บ้านเราอย่างนั้นเหรอ
เปล่านะเปล่า
เฮ้ยทุกคน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
จัดการมันซะฆ่ามัน
อย่า
โอ้ย
เลย
อย่าอย่าฆ่าเราเลย
มันใช้มนต์ดำกับเรา
ร้าย
ฆ่ามันเลย
ทำอะไรช่วยด้วย
นะ
นี่นะ
อย่าอย่าอย่า
นี่
นี่
จัดการมันเลย
นี่ ใส่ร้ายคนอื่นนะนี่นะ
อย่าไว้มัน
นี่
ตายซะ
มาเล่นมนต์ดำกับพวกเรา
จัดการมันเลย
นี่ นี่นะ นี่
ทฤษฎีควอนตัมได้พิสูจน์แล้วว่ามีสนามพลังงานอยู่รอบๆตัวเราทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต และยังมีพลังงานที่ล่องลอยอยู่ในอากาศด้วยแม่มดหมอผีล่วงรู้เรื่องนี้มานานนับศตวรรษพวกเขาจึงได้เสกคาถาลงในน้ำเพื่อให้คนทำตามที่ต้องการซึ่งนิยมทำกันทั้งในมนต์ขาวรวมไปถึงมนต์ดำก็นิยมทำเช่นกันและผู้ใช้มนต์ดำยังมักใช้ตุ๊กตาวูดูเพื่อสะกดให้เหยื่อทำในสิ่งที่ต้องการ ซึ่งเวทมนต์คาถานี้เปรียบเสมือนการสะกดจิต ดังนั้นเพื่อป้องกันเราจากไสยศาสตร์มนต์ดำที่เราอาจต้องพบเจอเราควรทำบ้านและที่ทำงานให้สะอาดบริสุทธิ์ แสงสว่างจะลบล้างความมืดความบริสุทธิ์จะช่วยเพิ่มพลังงานบวก แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่า ตัวคุณนั้นยังคงตกอยู่ภายใต้ไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วล่ะก็ คุณควรรีบปรึกษานักบวชหรือผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์เหนือธรรมชาติโดยเร็วที่สุด จำไว้ว่าเราเตือนคุณแล้ว